สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาแนะนำกาแฟแสนอร่อยแล้วนะครับ กาแฟดื่มดีมีประโยชน์นะครับ นั่นก็คือ กาแฟซันคอฟฟี่ กาแฟปรุงสำเร็จชนิดผงนะครับ ซองใหญ่นะครับ มีซองเล็กๆทั้งหมด ยี่สิบ ซอง แต่ละซองน้ำหนัก สิบเจ็ด กรัมนะครับ ซื้อมาในราคา สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ คราวนี้เรามาดูส่วนประกอบภายในซองนะครับ กาแฟอาราบิก้า ครีมเทียมน้ำมันรำข้าว สารสกัดนำเข้าจากต่างประเทศ ตังถั่งเช่าสีทองจากมองโกเลีย เห็ดหลินจือจากประเทศญี่ปุ่น เมล็ดองุ่นจากประเทศฝรั่งเศส เกากี้จากประเทศเกาหลี โสมจากประเทศเกาหลี แอนคานิทรีนจากอเมริกานะครับ และก็วัตถุให้ความหวานแทนน้ำตาล กาแฟนี้นะครับ ผลิตโดยบริษัท เอ เค Healthy Pro จำกัด อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานีนะครับ กาแฟแบบนี้นะครับ เหมาะสำหรับชงร้อนนะครับ คราวนี้เราก็จะชงร้อนให้ดูเลยนะครับ นี่นะครับ ซองขนาดเล็กนะครับ ยี่สิบ ซองนะครับ ผงกาแฟซันคอฟฟี่หนึ่งซอง สิบเจ็ด กรัม น้ำร้อนจัดๆเลยนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิลิตร คนให้เข้ากันนะครับ ซันคอฟฟี่ กาแฟเพื่อสุขภาพ บำรุงสายตา ช่วยควบคุมเบาหวาน ความดัน ช่วยให้การขับถ่ายดีขึ้นนะครับ สะดวกขึ้นนะครับ โอ้ ชงง่ายเหลือเกินนะครับ กาแฟซันคอฟฟี่ ส่วนประกอบภายในซองนะครับ ถ้าดูจากหน้าซองนะครับ จะมีทั้งหมด ยี่สิบเก้า ชนิดครับ ยี่สิบเก้า in one เลยนะครับ โอ้เยอะมากเลยนะครับ กาแฟดีมีประโยชน์นะครับ เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ กาแฟซันคอฟฟี่ กาแฟปรุงสำเร็จชนิดผง ถ้าท่านผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ